อะไรวะเนี่ย วิธีหยุดความหายนะของชีวิตความหายนะของชีวิตก็คือภารกรรม สร้างภารกรรมเมื่อไหร่ชีวิตหายนะเมื่อนั้นเพราะนั้นอย่าสร้างภารกรรม ใครเป็นคนสร้างภารกรรม กิเลสมันหลอกให้เราสร้างภารกรรมเพราะฉะนั้นอย่าไปตามใจกิเลส แต่ที่ผ่านมาหยุดมันได้ไหม ไม่ได้ อาจจะบอกเทคนิค จะบอกเทคนิคที่การที่จะไม่ตกเป็นทาสของกิเลสนะตอนนี้เจริญสติเจริญไม่ทัน คือสติโตไม่ทันกิเลส สติโตไม่ทันกิเลสเอาเอากลยุทธ์ไป นะเอาเคล็ดลับไปวิธีแก้ปัญหา วิธีหยุดความหายนะของชีวิต อย่างง่ายที่สุดในโลกการเอาชนะกิเลสภายในห้านาที ต่อรองกับมันกิเลสอย่าไปให้มันทุกเรื่องถ้าให้มันทุกเรื่องมันจะโตขึ้นเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันก็บังคับให้เราทำหนี้สินจนกระทั่งเกิดภารกรรมนะถ้าเราตามใจมันนะแต่ถ้าเราขัดใจมันไม่ทำตามมันภารกรรมก็ไม่เกิด นะภารกรรมเกิดเพราะเราตามใจกิเลสนะแต่ถ้าเราฝืนกิเลสภารกรรมมันก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นอย่าไปตามใจมัน วิธีเล่นเกมต่อรองกับกิเลสทุกครั้งที่กิเลสบอกให้เราทำอะไรต้องการอะไรอย่าทำตามที่กิเลสต้องการทันทีดึงไว้ก่อนห้านาทีต่อรองกับมันว่าเฮ้ยกูกิเลสมึงอยากได้อะไรไม่มีปัญหาเดี๋ยวกูให้มึงหมดเลยแต่ขอห้านาที นะเดี๋ยวครบห้านาทีแล้วกูให้มึงอ่าต่อรองกับมันก่อน นะต่อรองว่าอีกห้านาทีจะทำให้ต้องใจแข็งแบบสุดๆไม่ว่าจะอยากได้อยากทำอะไรแค่ไหนยังไงอย่าทำทุกอย่างที่กิเลสต้องการต้องรอห้านาที ในขณะที่รอห้านาที ให้เราหาโอกาสเข้าห้องน้ำอ่าเพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเราจะอยากได้ก็ต่อเมื่อเราอยู่ต่อหน้านะเช่นสมมติหิวข้าวเงี้ย ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหน้าเป็ด ก๋วยเตี๋ยวต้มยำบะหมี่โอ้โห อยากกินอะไรบ้างทุกอย่างเลยเวลาสั่งตอนนั้นแม่งสั่งหมดทุกอย่างเลยเพราะอะไรเราอยู่กับสิ่งเร้า นะไอ้สิ่งพวกนี้มันมากระทบตาเราพอกระทบตากิเลสเอ่อความคิดมันคิดว่าอยากกินอะไรกิเลสมันเข้าบอกเอาทุกอย่างเลยแล้วพอกิเลสมันเข้าเอาทุกอย่างกิเลสไอ้จิตมัน เถียงกิเลสได้ไหมไม่ได้เพราะมันไม่มีกำลังกิเลสมันสั่งยังไงต้องทำยังไงกิเลสสั่งเอาหมดเราก็สั่งหมดสั่งมาหมดกินหมดไหมกินไม่หมด กินไม่หมดห่อกลับบ้านให้มันมาบูดที่บ้านแล้วก็ทิ้งอ่ากูเนี่ยเมื่อก่อนเต็มตู้เย็นเลยออกไปกินบ่อย เมื่อก่อนกิเลสมันเยอะเดี๋ยวนี้กิเลสออกหมดแล้วก็ตู้เย็นโล่งนะเพราะฉะนั้น ออกจากสิ่งเร้าซะพอออกจากสิ่งเร้ากิเลสมันก็จะไม่ยั่วเรากูจะกูออกจากสิ่งเร้ากูใช้ทำไงรู้ป่ะเมื่อก่อนเนี้ยมาร้านเนี้ยแม่งขายหกอย่างอย่างที่กูว่า แล้วเราก็หิวข้าวมาเต็มที่ไปบันทึกเทปกลับมาหิวข้าวเว้ยพอข้าวไปปุ๊บ สั่งแม่งหกอย่างเลยออยถามอาจารย์เรามาสองคนเอ้ยหมดหนูกินชามเดียวนะเอ้ยหมดช่วยกัน <laughs> พอมา ข้าวมันไก่มาก่อนซัดข้าวมันไก่ไปครึ่งแล้วก็ส่งให้ออยครึ่ง เฮ้ย ชิบหายแม่งครึ่งท้องแล้วเนี่ยข้าวมันไก่ครึ่งข้าวหน้าเป็ดมากินเป็ดไปสองชิ้นนะออยมึงเอาไปออยบอกไม่รับผิดชอบหนูไม่เอาข้าวมันไก่หนูก็อิ่มละ อ่ะ ข้าวขาหมูไอ้ข้าวหมูแดงมาอีกอ้าวซัดข้าวหมูแดงอ้าวหมูแดงกินไปสองชิ้น ไม่เอา อ่าต้มยำมา กินไปสอง บันไลเหลือๆเต็มไปหมดแล้วเราก็ถึงนี่แล้ว ออยถามเอาโค้กไหมเอาทีนี้ก็กินโค้กเข้าไปพอกินโค้กเข้าไปมันก็ดันกลับนึกว่ามันเลอะพอมันเลอะออกมาเลยไอ้ไอ้ไอ้เส้นหมี่มันก็ออกมาแล้วก็กลืนมันเข้าไป กลืนเข้าไปเดี๋ยวมันก็เลอะออกมาอีกแล้วก็กลืนมันเข้าไปโอ้โหสองชั่วโมงนั่งกลืนกูขับรถมาไอ้ออยมันถามอาจารย์ทำอะไร กลืนเส้นหมี่ต้องกลืนตลอดทางเพราะไอ้ไอ้ไอ้แก๊สมันดันมาเนอะ เป๊ปซี่ไอ้โค้กมันดันขึ้นมาเราก็กลืนมันกลับไปมันก็ดันขึ้นมาแล้วกลืนกลับไปมาถึงบ้านถามว่าเพลียไหมเพลียเหนื่อยไหมเหนื่อยไปบันทึกเทปมาง่วงนอนไหมง่วงนอนแต่นอนไม่ได้นอนแม่งออกจมูกเลยไม่ออกปากก็ต้องนั่งอยู่เงี้ยนั่งสมาธิ <laughs> สองชั่วโมง กินเยอะๆแล้วสบายไหม โคตรทรมานเลยนะมึงบอกเฮ้ยกินเยอะๆนะแล้วจะมีความสุข โคตรทรมานเลย ถามว่าเอารอบแรกเจออย่างนี้รอบสองมาใหม่ไปบันทึกเทปกลับมาเหมือนเดิมเลยเจออีกกินอีก สั่งเท่าเดิมอีกแล้วก็มีปัญหาเหมือนเดิมอีก สองรอบสองเลยไม่เข็ด นะพอรอบที่สาม แก้ปัญหาไงดีวะ นะเอางี้ไอออยไอเจ้าของร้านแม่งมาพี่เหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่เหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมกูไม่ไหวกูเหนื่อยเหลือเกิน เอาอะไรอ่ะ เดี๋ยวกูไปสั่งบอกเดี๋ยวกูไปสั่งกูเข้าห้องน้ำ นะอีตอนนั้นเนี่ยกิเลสแม่งกำลังอยากกินหกอย่างเลยมองอะไรแม่งอยากกินหมดพามันไปดูมะกรูดไปเยี่ยว พอไปเยี่ยวไหนโถเยี่ยวมีอะไรมีมะกรูดมีลูกเหม็นนะเราก็ไปไล่ลูกเหม็น เอาเยี่ยวไล่ลูกเหม็นจากรูนี้ไปรูนี้จากรูนี้ไปอยู่รูนี้ <laughs> กิเลสพอมันเจอลูกเหม็นเจอเยี่ยวอยู่ไหม ไม่อยู่มันไม่ชอบแม่งเพ่นแล้วกูไม่เอาแล้วกูไม่อยากได้ลูกเหม็นกูไม่อยากได้มะกรูดกูไม่ชอบพอกิเลสไปสติเข้า นะพอสติเข้าเราก็มานั่งนึกเฮ้ยเมื่อกี้เราจะสั่งอย่างหกอย่างหกอย่างกินแล้วทรมานนะมึง ต้องกลืนตลอดทางต้องโอ้โหนั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้ลำบากมากเลย ทำไงดีก็สั่งอย่างเดียว สั่งอย่างเดียวได้ไงแม่งอยากหกอย่างเดี๋ยวไปถึงหันหลังให้มัน อย่าไปมองมันอย่าไปมองที่ตู้ก๋วยเตี๋ยว ถ้ามองตู้ก๋วยเตี๋ยวมองตู้ข้าวมันไก่มึงสั่งหกอย่างแน่นอนเราก็พอเยี่ยวเสร็จแล้วกิเลสมันออกไปแล้วเราก็ไปนั่งปุ๊บหันหลัง หันหลังให้ตู้ไม่มีสิ่งเร้าละพอไม่มีสิ่งเร้ากิเลสมันก็ไม่มา พอกิเลสมันไม่มาถามว่าเอาอะไรข้าวมันไก่อย่างเดียว กินข้าวมันไก่อย่างเดียวกลับบ้านสบาย นะจ่ายตังค์น้อยไม่ทรมานไม่มีของมาเหลือทิ้งไม่มีอะไรมาเน่าในตู้เย็น ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการก็คือเวลามันอยากได้อะไรอย่าไปให้มันเลยกิเลส บอกขอห้านาทีแล้วก็รีบเข้าห้องน้ำ นะพอเข้าห้องน้ำเสร็จทำไงกลับมาปุ๊บอย่าไปมองมันอีก ถ้ามองมันอีกมันมาอีกกิเลสมาอีก นะฮะ ตั้งสติให้จิตเป็นปัจจุบันนึกถึงความจริงสิ่งที่เราต้องการว่ามันเป็นจริงไหม ว่ามันจำเป็นจริงไหมเหมาะสมกับฐานานุรูปไหมสร้างกรรมหรือเปล่าเพราะนั้นเวลาเราเจออะไรเนี่ยต้องถามตัวเองว่าเฮ้ยมันจำเป็นที่เราจะต้องซื้อไหมมันเหมาะสมกับฐานานุรูปไหมมึงมีปัญญาผ่อนไหม นะเป็นหนี้เนี่ยเขาก็ห้ามอยู่แล้วมีเงินสดซื้อไหมไม่มีเงินสดซื้อไม่เอา นะมีเงินสดซื้อแต่ว่าจำเป็นไหมไม่จำเป็นไม่เอา นะสร้างภารกรรมหรือเปล่าภารกรรมนี่มันสองอย่างนะกูไม่มีหนี้สินไม่มีภารกรรมไม่ใช่มึงซื้อมารถมีที่จอดไหม นะมันไปจอดตากแดดจากลมไปตอดอ่าเอ่อเกะกะชาวบ้านเขาเขามาด่านะ อ่า จะต้องซื้อผ้ามาคลุมไหม จะต้องโอ้โห ภาระมันไม่ได้แค่ว่ามีตังค์ซื้อแล้วไม่เป็นภาระนะ นะ ไอ้หนูมันเข้าไปกัดสายไฟเป็นภาระไหมต้องไปเดินสายไฟใหม่ โอ้หาที่จอดไปจ้างเขาล้างไปจ้างยุ่งชิบหาย มันไม่ได้หมายความว่ามีเงินสดซื้อแล้วมันจะไม่เป็นภารกรรมนะมันเป็นภารกรรมต้องดูแลบ้านหลายหลังต้องดูแลไหมอีเนี่ยแม่รวยเป็นพันล้านต้องไปตัดหญ้าเองอะเดินตัดหญ้าเป็นภาระทั้งหมด แม้แต่เมื่อหิวข้าว อย่ากินทันทีที่หิวอย่าสั่งทันทีที่อยากให้รอห้านาทีแล้วจึงสั่งท่านจะได้อาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายในปริมาณที่ร่างกายต้องการพอดี ในไม่มีอาหารขยะไม่มีอาหารส่วนเกินที่จะทำให้เราอ้วนและป่วยเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยการที่เราอ้วนเราป่วยเนี่ยมันเกิดจากกิเลสทั้งสิ้นมีภารกรรมเกิดจากกิเลสทั้งหมดเพราะนั้นทุกครั้งที่เราเจออะไรก็แล้วแต่เราจะเอาชนะกิเลสได้อย่างสิ้นเชิง หยุดอาการเจ็บป่วยไม่สร้างภารกรรมและหยุดความหายนะของชีวิตได้นะทำให้ชีวิตสมดุลและมีความสุขจนลมหายใจสุดท้ายของชีวิต วิธีการทำยังไงกิเลสมันจะหลอกเรานะหลอกเราให้อะไร เนี่ยเจออะไรบอกเอาหมดเลย นะเคยดูรีวิวไหม พอดูรีวิวเสร็จแต่งตัวทันทีเลยไปเดี๋ยวนี้ <laughs> กูไก่ออยมาเจอรีวิวออยไปแต่งตัวไปกิเลสแม่งหลอกเรา นะพอเจอรีวิวเสร็จทำไง เฮ้ยออยไปแต่งตัวพอออยแต่งตัวกูก็เข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จออกมาเฮ้ยออยกิเลสออกละ ไม่ไปละ นะแต่ถ้ามึงไปตอนนั้นเลยเสร็จไปเจอเมนู เอาแม่มทุกเมนูไอ้นี่ก็น่ากินไอ้นี่ก็น่ากินไอ้นี่สั่งแม่มทุกอย่าง นะเจอรถทุกคันเอาแม่งหมดเนี่ย แล้วก็ถามว่าขับยังไงหมดนี่จอดที่ไหนใครจะเป็นคนขับไม่ไม่สตาร์ทแบตเตอรี่เสียไม่เคลื่อนรถยางเสีย ใช่ไหมจอดไว้นานๆหนูแทะสายไฟหมด โอ้ยยุ่งฝนตกแดดออกมากิ่งไม้หล่นใส่ มีปัญหาไหมมีปัญหาหมดแหละทุกข์กับมันหมดนะ บ้านยิ่งมีหลายหลังก็ยิ่งทุกข์มาก นะมีปัญหามีเมียหลายคน มีลูกอีกโอ้โหนรกเลย นะเห็นใครมีอะไรเฮ้ยเฟิร์น <laughs> ไออีอีอะไรนะมันมันมีกระเป๋าหลุยส์วิกตอง
ตายตายตาย
อีตายอีตายอีตายเดี๋ยวมึงเจอกู <laughs> เนี่ยพอเจอแล้วเอาเจอแล้วเอาเนี่ยมันก็โคตรทุกข์เลยเพราะอะไรมันเป็นภารกรรมนั่นนะกิเลสมันก็หลอกให้เราเอาหมด ทีนี้หลังจากนี้พอเจออะไรปุ๊บทำไงเจออะไรปุ๊บขอห้านาทีบอก เฮ้ยรอห้านาทีเดี๋ยวกูจัดการให้พอรอห้านาทีทำไงเข้าห้องน้ำเลยเข้าห้องน้ำพอเข้าห้องน้ำเสร็จทำไงกลับมาอย่าไปมองสิ่งเรานั่นอีกเพราะถ้ามองอีกกิเลสตัวตัวเดิมมันมาแล้วต้องซื้อให้มันจนได้หันหลังให้เลยแต่ดีที่สุดทำไงกลับบ้านแม่งเลยกลับบ้านแม่งเลยง่ายจบพอขอห้าทีเข้าห้องน้ำกิเลสมันจะหายไปกิเลสไม่ชอบห้องน้ำนะและพวกนี้มันก็จะหายไปหมด นะสิ่งเร้าหายพอสิ่งเร้าหายทำไงเราก็ไม่ซื้อละ ก็ไม่สร้างภารกรรม พอไม่สร้างภารกรรมชีวิตดีงามประสบความสำเร็จมีความสุขอ่า ชีวิตสงบเย็นไม่ต้องมานั่งคิดว่าสิ้นเดือนนี้กูจะเอาเงินที่ไหนผ่อนสิ้นเดือนนี้กูจะเอาเงินที่ไหนผ่อนสิ้นเดือนกูจะเอาเงินที่ไหนผ่อนนะชีวิตกูตั้งแต่ อายุยี่สิบจนถึงปัจจุบันคิดตลอดเวลาสิ้นเดือนกูจะเอาเงินที่ไหนผ่อนสิ้นเดือนกูจะเอาเงินที่ไหนผ่อนเพราะอะไรผ่อนทุกอย่างมาทั้งชีวิต ตอนนี้ไม่เอาแล้วเลิกแล้วไม่สร้างแล้วภารกรรมเครื่องมือจับกิเลสที่สำคัญที่สุดคือสติเพราะนั้นก่อนทำอะไรต้องมีสติ จะซื้ออะไรจะทำอะไรอย่าให้กิเลสซื้อ ต้องเอาสติซื้ออย่างนี้เขาเรียกอะไรอันนี้คืออะไร อันนี้คือสิ่งเร้าลิมูซีน ไอ้นี่กำลังโดนสิ่งเร้า กระแทกตาพอสิ่งเร้ากระแทกตาเสร็จไขเข้าปรุงแต่ง
กิเลส
กิเลส มึงคิดว่ามันเอาไหม
เอาดูจากสายตา สายตามุ่งมั่น
<laughs> ดูจากเจตสิกแล้วเอาแน่นอนอ่าดูมาด อ่ารถคันนี้ต้องของกูเอาแน่นอนแล้วสุดท้ายก็เอาซื้อเสร็จ ไม่ถามราคาด้วยนะอีตอนซื้อกูไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะกูก็บอกไอ้น้องๆ ไอ้นี่เป็นเอ่อเป็นเซลล์ ให้มึงไปตาม sales director มากูต้องคุยกับเจ้านายมึง มึงไปตาม sales director มาให้น้องเอาแบบนี้คันรถไม่มีพี่ ไม่มีแล้วมึงเอาโชว์หาพ่อมึงว่า อีกหกเดือนได้ไม่ได้กูจะขับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวกูเอาคันนี้ไปเลยขับกลับวันนี้เลย คนรวยอยากได้อะไรมันต้องได้เดี๋ยวนี้ ไม่ได้พี่รถเข้ามาโชว์ งานมันเหลืออีกห้าวันไม่รู้ว่าจบงานกูเอาก็ได้อะกูเอาคันนี้เหลือจบงานว่าโอ้โหพี่เขาเปิดวันละเป็นหมื่นครั้ง คนมันมาเปิดประตูดูเนี่ยวันหนึ่งเป็นหมื่นคน รถมันก็จะมีปัญหามีรอยมีอะไรแต่อะไรมึงเอาซุ่มไก่มาครอบอะ มันก็ไปเอาไอ้นั้นมาล้อมไว้ ไม่ให้คนเข้าให้ดูได้ไกลๆห้ามเข้าไปดูไกลๆเพราะว่ากูจองไว้ละพออีกหกเดือนไม่ได้ใจขาดกูต้องขับเดี๋ยวนี้ อ่าหลังจากจบงานมันก็ไปให้โอ้โหปรากฏว่าบรรลัยเลยรถมันไม่ใช่รถจริง มันไปเป็นโฟโต้ไทป์ที่เขาทำตัวอย่างมาไอ้ตัวจริงมันยังอยู่โรงงานมันก็มาแปะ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 กันมานึกออกไหมผมมาไอ้นู่นหลุดไอ้นี่หลุด <laughs> เอามาเป็นคนแรกที่ขับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราเจออย่างเงี้ยโดนแล้วนี่เจ็ดล้านเจ็ดล้านห้าแล้วก็ช่วงที่เมียกูไปเซ็นสัญญาเนี่ย กูก็เดินข้ามมาอีกบูธตรงข้ามเลยสีเดียวกันเลย แม่งกำลังเปิดประทุน รถเบนซ์ สาธิตรถเบนซ์กำลังเปิดประทุนแอดเข้าไปถึงโอ้โหแม่งสีขาวเบาะขาวพวงมาลัยขาวทุกอย่างขาวหมดกูเนี่ยเจอขาวๆไม่ได้แพ้ขาวอวบเนี่ยเสร็จนะพอไปเจอขาวให้เอาแบบนี้อีกคัน ไม่ได้ถามด้วยราคาเท่าไหร่ ไอ้นู่นนี่ห้าล้านห้าอันนี้เจ็ดล้านห้าล่อไว้เท่าไหร่ สิบสามล้านสี่ห้าทีภายในสี่ห้าทีกูซื้อรถสองคันสิบสามล้านเห็นกิเลสยังเห็นภารกรรมยังแต่ตอนนั้นเดือนหนึ่งอย่างน้อยก็สี่ห้าล้านได้รายได้ สี่ห้าล้านซื้อสิบสามล้านก็ไม่เป็นไรแต่มันจะคิดไหมว่าวิกฤตมันจะเกิดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจออย่างนี้ทำไงเข้าห้องน้ำเฮ้ยเดี๋ยวกูมาเอากูเข้าห้องน้ำก่อน พอเข้าห้องน้ำเสร็จไปเจอมะกรูด กิเลสออกพอกิเลสออกทำไง เพนเลยกลับบ้านเลย พอกิเลสออกปุ๊บออกปุ๊บกลับบ้านอย่าหันมามองมันอีกถ้าหันมามองมันมันเอาแน่กลับบ้านก็ไปเสียตังค์ละพอกลับมาถึงบ้านก็ไม่เอาละเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่อยากเสียตังค์อย่าดูรีวิวพอรีวิวเสร็จมัน เอฟ เลยอย่าไปดูรีวิวรีวิวเนี่ยดู รีวิวอาหารเนี่ยอดได้ไหม พอรีวิวอาหารมาเฮ้ยเอาเว้ยไป อ๋อยเว้ยไป ดูรีวิวอาหารเพราะนั้นอย่าไปดูรีวิวอย่าไปดูสิ่งเร้าพอเจอสิ่งเร้าเดินหนี